ป้านัดจ้าอยู่ในป่า อืม ป่าเวสบี้นี่แหละ ดูรอบๆดูรอบๆอืม มาแอบส่องหิมะว่าหมดหรือยัง หนาวอยู่นะวันนี้แดดออก อุณหภูมิ สาม ไม่ถึงกับเย็นเพราะว่าไม่ต้องใส่ถุงมือ อืม ยังโอเคอยู่ เดี๋ยวจะเดินดูในป่าซะหน่อยว่าเออ อุ้ยอุ้ยอุ้ยตกหลุม ว่าเออ มีวี่แววว่าจะ เห็ดคงไม่โผล่หรอกป้าว่านะ เพราะเนี่ยยังยังเป็นน้ำแข็งอยู่เลยลื่นนะ ยังเป็นน้ำแข็งอยู่เลย ใสเหน่งเลย อืม <coughs> ก็คือ หลาย หลายอาทิตย์แล้วป้าไม่ได้ออกมาข้างนอกนะ น่าจะเกือบสองอาทิตย์ วันนี้ก็เลยออกมารายงานตัวซะหน่อย ให้ดูแดดนะ แดด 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 ดวงตะวันต่ำแดดดูสิ แดดจ้าเลย โอเค เจอกัน วันนี้แค่นี้ก่อนนะจ๊ะ bye bye เป็นคลิปสั้นๆ รายงานอากาศหิมะยังอยู่ หนาวเหมือนเดิม จ้า สวัสดีจ้ะ